เราจะใช้อยู่ที่ครึ่งกิโลนะคะทุกคนนะคะ ครึ่งกิโล ส่วนของเครื่องปรุงเราก็จะมีนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ เกลือป่นนะคะ พริกไทยดำนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็ซอสหอยนางรมนะคะ ของเครื่องที่จะทำให้หอมนะคะ ก็มีตะไคร้นะคะ กระเทียมนะคะ แล้วก็รากผักชีนะคะ รากผักชี เดี๋ยวเราจะโขลกตะไคร้นะคะ แล้วก็รากผักชี นะคะ เราก็ได้ กระเทียมกับ นะคะ ตะไคร้แล้วก็รากผักชีนะคะ หอมๆนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะนำเครื่องปรุงต่างๆนะคะ มาผสมรวมกันเลย นะคะ เดี๋ยวส่วนผสม ครัวกะถินจะแปะไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ ผสมรวมกันเลยนะคะ น้ำมันหอยนะคะ พริกไทยดำ อ่า คนให้เข้ากันนะคะ เครื่องปรุงเรามีไม่เยอะนะคะ ก็ประมาณเท่านี้ แต่มันอร่อยมากเลยนะคะ ถ้าเกิดเรา ทำกินเองนะคะ แต่ถ้าเราทำขายเราก็สามารถเพิ่มสัดส่วนได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะผสมลงไปเลย กระเทียมเราใส่เยอะหน่อย วันนี้นะคะ ให้มันหอมๆไปเลยนะคะ นี่เราจะคลุกนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำลงคลุกใน ไก่ของเราค่ะทุกคนนะคะ คลุกลงไปหอมมากเลย ขยำขยำหน่อยนะคะ ให้มันเข้ากัน อืม แล้วเราจะพักทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงนะคะทุกคน ให้เครื่องเขาซึมเข้าไปในเนื้อไก่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปย่างไฟนะคะทุกคน ถ้าเพื่อนๆมีเตาย่างนะคะ มีกระทะ มีเตาย่างนะคะ แต่ว่าครัวกะถินจะขอใช้หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ อบเอาเลยนะคะทุกคน นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ คราวนี้เราก็มาได้แล้วนะคะ ไก่แล้วนะคะ เราก็จะเอามาใส่หม้อ ทอดไร้น้ำมันกันเลยนะคะ เราจะใช้ไฟอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ สิบนาที สิบนาทีก่อนนะคะ ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้โห ว้าว ค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปจัดลงจานได้เลยจ้า ตัวนี้นะคะทุกคน ไก่ย่างตะไคร้ค่ะ หอมมากเลยนะคะทุกคน เราทำกินง่ายๆนะคะ เพื่อนๆมีเตาย่างหรือว่ามีหม้ออบ หม้อทอดลมร้อน หม้ออบอะไรได้หมดเลยนะคะ หรือว่าเป็น เอ่อ เป็นเอาไปทอดก็ได้นะคะ เพื่อนๆนะคะ แต่ว่าเราก็พยายามที่จะรีดน้ำมันหน่อยเนาะ อันนี้นะคะเราก็ นี่หอมมากเลย อืม รสชาตินะคะ อร่อยนัว แต่ว่าไม่เค็มนะคะทุกคน รสชาติจะออกค่อนข้างจะจืดนะคะ แต่ว่าความนัวความเข้มข้นของเครื่องเครื่องปรุงนะคะ คือตะไคร้กับ กระเทียมนะคะ กับรากผักชีเนี่ยหอมกรุ่นแล้วก็ อร่อย แต่ว่ายังไม่เข้าเนื้อเท่าไหร่นะคะ ทุกคนยังเป็นจืดๆอยู่นิดนึงนะคะ เราอาจจะอบ เราอาจจะหมักไม่นานนะคะ แต่ส่วนของด้านหนังนี่โอเคเลยนะคะ รสชาติ แล้วก็ แนะนำนะคะ ถ้าเกิดว่า ทานกับ ส้มตำนะคะ หรือว่า ผัดหมี่ข้าวเหนียวนี่จะพอดีเลยนะคะ มีส้มตำครัวกฐินก็ทำเองนะคะ อืม ส้มตำเราก็อร่อยมากเลยนะคะ ผัดหมี่ดิฉันก็ทำเองนะคะ ทำง่ายๆค่ะ แค่มีซอสก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูป เราก็จะได้กินผัดหมี่ที่อร่อยแล้วนะคะ อืม <laughs> เพื่อนๆเอาไปทำกินทำขายได้เลยนะคะ ถ้ายังไงวันนี้นะคะ ครัวกฐินก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องครัวกฐินหน่อยนะคะ บ๊ายบายค่ะ